สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ครีม เก้าหนึ่ง อี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การค้นหา แปด สุดยอดนักร้องโดย แปด สุดยอดศิลปินกับรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิด วันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับที่ต้องมาประชันเสียงกันบนเวทีแห่งนี้นะครับเพื่อค้นหาหนึ่งเดียวไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประจำสัปดาห์ครับก่อนอื่นเรามาพบกับคณะกรรมการของเราทั้งหกท่านวันนี้ก่อนเลยนะครับคุณอุ๋ย Buddha bless ครับ กิ่งเหมือนแพร คุณแชมป์ศุภวัฒน์ พีทพล พัดชา คุณเบนชลาทิศครับ เอาละครับเริ่มต้นกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับรับรองว่าถูกใจน้องๆแน่เพราะว่าเขาเป็นสาวน้อยน่ารักทั้งคู่มาพบกับคนแรกก่อนเลยน้องเดียครับ
ตอนหนูเด็กๆนะคะคุณแม่ก็อยู่กับหนูมาตลอด จนวันหนึ่ง มารู้ว่าคุณแม่เป็นมะเร็ง ก็ช็อกอะค่ะ ทำไมต้องเป็นคุณแม่ของหนูด้วยความรู้สึกว่าเออฝันไปหรือเปล่าคุณแม่จะต้องผ่าตัดพวกอวัยวะข้างในมาอยู่ข้างนอกไงไม่อยากให้ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์พาคุณแม่ไปพยายามหาตังค์ช่วยคุณแม่ร้องเพลงอะค่ะ เป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วตามร้านอาหารอะไรพวกนี้ค่ะอยากจะช่วยเต็มที่ช่วยที่สุดอะถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้คุณแม่เป็นอย่างนี้หรอก ก็อยากจะเป็นเองมากกว่าด้วยซ้ำ ให้หนูแอบไปร้องไห้คนเดียว ตอนนั้นที่ร้องไห้ก็หันหลังให้คุณแม่เลยก็หนูก็จะทำ ทุกอย่างถึงจะประกวดไม่ชนะแต่หนูก็จะพยายามประกวดเพื่อให้ได้ตังค์มารักษาคุณแม่ค่ะ มารักคุณแม่มากค่ะ
แม่รักลูกมาก
ไม่อยากให้เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นหรอกลูก จะอยู่กับน้องเดียนานๆ
ค่ะ
ดูความสำเร็จของลูกก่อนนะ เธอเธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจ
คือเพลงนี้ปามี่เขาแบบโหเขาขึ้นคอนเสิร์ตเขาเล่นแบบ ล้านลามากเลยนะถ้าครูพูดภาษาไทยโบราณก็คือดัดจริตที่จะร้อง นึกนึกออกปะอู้มันมันจะต้องมีลูกเล่นน่ะเดียก็ยังขัดขัดเขินเขินอยู่ก็เลยบอกเดียว่าเดียต้องใส่ลูกเล่นตามสไตล์เดีย ถึงจะออกมาดูดี
คิดถึงเธอจัง เธอเธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจ จะไปไหนจะใครมากมาย จะไม่มองหาแต่เธอ ไม่ว่าอยู่ อยู่ที่ไหน ใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ ก็มีแต่เธอ โอ้ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง เรื่องอื่น ไม่เคยสนไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั้นไง จะทำยังไง โอ้ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง โอ้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่โอ้แปลกจริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง โอ้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
สุดยอด อันนี้สุดยอดนะ โอ้ทำเต็มที่จริงๆเอามาฟังคอมเมนต์จากนักกรรมการดีกว่า พี่อุ๋ยครับ
ตอนพี่ดูรู้สึกเหมือนน้องเดีย อยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านนะครับ อยู่คนเดียวคือแบบเหมือนอารมณ์เหมือนร้องว่าไม่มีใครดูเราอยู่เลยเหมือนเหมือนร้องคนเดียวอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับมาร้องกับคนหมู่มากแล้วแสดงได้เป็นธรรมชาติขนาดนี้ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเต้นตรงจังหวะ ไม่จำเป็นต้องเต้นเป็น มันก็ทำให้ทุกคนสนุกได้
น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกมาก ๆ เลย สนุกตั้งแต่ท่าเปิดตัว คือดนตรีขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบเหวี่ยงตัวเองไปด้านหลัง ซึ่งกิ่งรู้สึกว่าท่าเปิดตัวนี่ไม่กรี๊ดไม่ได้แล้วจริง ๆ นะคะ แล้วก็จนจบเพลงเนี่ยก็ทำให้ทุกคน enjoy ไปได้จนจบเพลง แล้วก็เสียงกรี๊ดเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ข้อดีของน้องเดียคือเป็นคนที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งแค่นี้มันก็ส่งความสุขให้กับคนที่ชมอยู่แล้วนะครับ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยนะ ก็อย่างที่อุ๋ยบอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบเต้นให้ตรง หรือว่าต้องมีท่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตลอดเวลานะ แบบท่าบ้าๆบอๆเนี่ยมันมันมันดูแล้วมันแบบชื่นใจอ่ะ มันเห็นแล้วมันแบบเออ นี่นี่นี่แหละคือศิลปินในอนาคตนะฮะ
ดีมากน่ารักมากๆเลยอ่ะแบบ เราคิดว่าแบบกลัวว่าน้องจะกังวลกันขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเพราะแบบว่า เขาชอบทำหน้ายิ้มมีความสุขแต่เรารู้ข้างในเขาจะกังวลเยอะตอนนี้โอ้โหแบบสนุกมากเหมือนที่กิ่งบอกเลยตอนเปิดตัวแบบ เปรี้ยงทีเดียวโอ้โหแบบ ไม่กรี๊ดไม่ได้จริง
เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่หยิบเพลงที่ดังมากๆของศิลปินที่มี character จัดมากๆอย่างพี่มี่เอามาร้องเป็นแบบของตัวเองได้ด้วย ลีลาอันแบบ <laughs> นะคะดีมากเลยเป็นโชว์ที่สนุกมากๆจนแบบไม่มีเวลาจะเขียนเพราะมัวแต่ร้องตามอยู่นะคะต้องแบบต้องช่วยปรบมือตามจริงๆเพราะมันแบบคือโดนบิ้วตลอดเวลาสนุกมากๆจริงๆน่ารักมาก
โอ้ พี่เบนครับ
จะเอาไงอะเดียถ้าอยากจะให้สนุกมันก็สนุกมากถ้าอยากจะได้ความน่ารักน่าเอ็นดูมันก็ได้ แต่เพลงนี้สำหรับตัวพี่เบนมันมันไม่ได้โชว์ศักยภาพในการร้องเพลงนะครับแต่ว่าเราเห็นศักยภาพของของความมีศิลปินในตัวเดียนะครับมีความ เฉพาะตัวมี ลูกเล่นมีอะไรที่ที่ที่เป็นเสน่ห์นะครับแต่ว่าพี่เบน ก็มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพลงอื่น น้องเดียจะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้เป็นเพลงแนวนี้แล้วน้องเดียยังยึกยักยึกยักอีกสักสองสามเพลงที่พี่เบนจะดูในคอนเสิร์ตเดียวกันเนี่ย เราจะเบื่อหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องฝากให้ไปคิด
ช่วงหน้าครับยังมีอีกหนึ่งสาวครับรับรองว่ามาด้วยเสียงที่ใส แจ่มเลยทีเดียวแหละครับสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเธอครับ กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะครับสำหรับนักร้องคนต่อไปนะครับเป็นสาวน่ารักอีกคนมาพบกับเธอเลยดีกว่าน้องจ้าโอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อการธิดาผ่องพักนะคะชื่อเล่นชื่อจาโอค่ะอายุสิบเก้าปีค่ะ
วันที่พบกัน จากวัน ที่พบเธอ
น้องจ้าโอ ขอเป็นคนของเธอเพลงนี้ น้องจ้าโอร้องดี ดีเลยนะคะแต่ว่าแต่ว่าน้องจ้าโอร้องดีอยู่กับตัวเองอะคือไม่ไม่ส่งความรู้สึกไม่ส่งอารมณ์มาให้คนฟังจำไว้เพลงเพลงเมื่อกี้ เป็นเพลงที่พี่โบครบล้านตลับแล้วก็ออกเพลงนี้มาขอบคุณคนฟังอิงก็พูดแค่คำเดียวว่า เจ้าโอเจ้าโออย่าร้องคนเดียวร้องแล้วส่งออกมาข้างหน้าส่งออกมาสื่อสารออกมาให้คนฟังรับรู้ได้
ยืนยันจากใจ สิ่งใดเธอต้องการ
ก็เลยลองใหม่ก็ ทำได้ดี
ฉันไม่ไหว ทำได้ จากวันที่พบกัน จากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื้นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความผูกพัน ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร ไม่เคยจะนึกเลยไม่เคยจะหวังไกล ว่ามีใครที่รักจริง เมื่อเธอเป็นคนที่แสนดีและเธอก็เป็นเหมือนทุกสิ่งอยากขอพูดความจริง จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบคุณที่ค้ำใจ ให้ฉันมีวันที่สวยงาม ขอบคุณจริงๆที่รักกันขอบคุณที่เธอไม่มองข้ามอยากย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ถึงหัวใจ ฉันให้เธอ
เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีไหมครับโอ้นะครับเริ่มที่พี่เบนเลยครับ
จะโอเสียงหวานมากครับฟังแล้วรู้สึกว่ามันไพเราะแต่ว่า ยังยังยังมีอาการแกว่งอยู่ทั้งเพลงนะครับ
รู้เลยอาการของคนที่ตื่นเต้นตระหนกตกใจตื่นเวทีมาครบไม่ว่าจะเป็นเสียงสั่นหายใจไม่พอ ร้องช้าร้องนำหน้าจังหวะทุกอย่างเลยมาครบเลยรู้เลยว่าแบบข้างในคงแบบตายแล้วตายแล้วแล้วพอต้องมาร้องเพลงช้าแบบนี้ที่เสียงไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยาก เอ่อให้อภัยได้อีกแค่กึ่งหนึ่งนะ
เราเรารู้สึกว่าอารมณ์มันเหมือนมาเป็นห่วงๆอ่ะมันเหมือนแบบมีช่วงนึงที่เขาส่งมา แต่ว่าบางครั้งก็อยู่กับตัวเองปุ๊บแล้วก็ส่งมาอย่างตอนท่อนที่เป็นท่อน bridge ยืนยันจากใจสิ่งใดเธอต้องการเนี่ย เรารู้สึกว่าตรงช่วง part นั้นอ่ะเป็น part ที่เราได้รับ แต่ part อื่นเราเหมือนแบบมันมามาหายหาย
เนื้อเสียงดีมากมีความเป็นเอกลักษณ์ในเนื้อเสียงที่พี่แชมป์ชอบนะครับ เอ่อเป็นเสียงที่สามารถที่จะอุ้มเครื่องดนตรีได้นะฮะอาจจะไม่ต้องพึ่งวงได้บางครั้งอาจจะเล่นอะคูสติกกีตาร์ตัวเดียวและเสียงหนูเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดความสนใจได้นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความตื่นเต้นนะครับนั่นเป็นข้อผิดพลาดของเจ้าโอในวันนี้
เหมือนกันกับพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ คือเพลงนี้เนี่ยเจ้าโอน่าจะส่งความสุขมาให้กับกิ่งได้นะคะ แต่กลายเป็นว่าส่งความกังวลมาให้กิ่งเห็นแบบเต็มๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ กิ่งก็ชอบเสียงของเจ้าโอมากๆเลยเสียงเพราะมากค่ะ
เจ้าโอเป็นคนมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับก็แต่ว่าแค่วันนี้มีความตื่นเต้นนะครับก็เลยทำให้แบบมันไม่ตรงจังหวะบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่า โชคดีครับสู้ต่อไปครับ
ช่วงหน้าแน่นอนครับเราจะกลับมาพร้อมกับผลการตัดสินตอนนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับถึงช่วงที่หลายๆท่านรอคอยครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับน้องเดียน้องจ๊ะโอนะครับสองสาวที่น่ารักมากๆเลยการตัดสินในวันนี้คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์อีกแล้วและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยถูกอู้แปลกจริงๆฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ
น้องจ๊ะโอครับ โอ้โหนี่นี่สปิริตแต่พี่บอกก่อนเลยนะจ๊ะ นี่คนนี้วันนี้ หนูสร้างสีสันให้กับรายการพี่อย่างมหาศาลมีพี่พีทอยากจะฝากอะไรน้องๆสักนิดหนึ่งดีกว่าครับเชิญเลยครับ
เอ่อเหตุผลที่ เราให้จะโอได้ไปอีกรอบหนึ่งพี่มองว่าอย่างนี้ละกันคือเราเราเราพี่ว่าเดียโชว์ได้ดี เดียโชว์ดีมากสนุกมากอะไรเงี้ยพี่แอบอยากเห็นจะโอว่าบ้าเท่าเดียหรือเปล่า
ถ้าอ๋อ
ตรงนั้นจริงๆแต่หนูเก่งมากหนูเก่งมากๆแบบว่า หนูเป็น entertainer ที่แบบ สุดยอดอ่ะพี่นับถือเลยจริงๆ
อ่า เอาละครับเรารู้ผลกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจ๊ะโอจะต้องเตรียมตัวให้ดีคู่แข่งที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับติดตามรายละเอียดต่างๆหรือขอ บัตรเข้าชมคอนเสิร์ตได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช Masterkey ที วี สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ธันเดอร์ ดอท ที วี ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ Masterkey เวทีแจ้งเกิดสวัสดีครับ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
แจมแจมแจมว้าวนึกบัดนาวนึกโดนใจ ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอ